สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมโป๊ยเซียนกันอีกแล้วนะคะ ก็มีคนทักมาถามกันนะคะว่า เธอปลูกยังไงทำไมถึงดอกดกขนาดนี้นะคะ เคล็ดลับการปลูกโป๊ยเซียนของกุหลาบแดงวันนี้นะคะ ให้ดอกดกแบบนี้แล้วก็เยอะนะคะ ให้เป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้นะคะ ก็คงจะ เดี๋ยวจะพาไปทำดูนะคะ ตั้งแต่การเพาะ ชำกิ่งกันเลยนะคะ เพราะว่าบางคน ยังทำไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ กุหลาบแดงก็จะตัดกิ่งเอาไปไว้นะคะสักสามกิ่งหนึ่งนะคะเพื่อนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ วิธีปลูกว่าปลูกยังไงนะคะ และนี่ค่ะ ดินที่จะใช้นะคะเพื่อน เพื่อนเพื่อนหาดินที่ร่วนนะคะ ร่วนซุยในการปักชำนะคะ ดินก็จะเป็นดินทรายแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสมอะไรก่อนก็ได้นะคะ เวลาปักชำนะคะเพื่อนๆคนที่มีกิ่งนะคะ ปักโป๊ยเซียนชนิดนี้นะคะ ดินร่วนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยดินร่วนๆแบบนี้นะคะ ขอให้เป็นดินร่วนนะคะ จะติดง่ายแล้วก็ติดดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือกระถางที่เราจะปลูกในวันนี้ก็คือกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กิ่งโป๊ยเซียนที่เราจะปลูกนะคะ เนี่ย ก็จะได้มาแล้วนะคะสามกิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยว่าทำยังไงกันต่อนะคะ และนี่ค่ะ เริ่มต้นด้วยการที่เอาดินนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีมะพร้าวสับเพื่อนๆก็รองเอาไว้นะคะ อันนี้กุหลาบแดงไม่มีวันนี้นะคะ ก็เลย อ่านะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีนะคะ อันนี้ก็ใส่ไว้ อันสองอันนะคะ เพราะว่าดินรั่วนะคะ อันนี้ค่ะ พอเราทำให้แบบนี้เสร็จเราดินที่เรามีอยู่นะคะ ใส่ลงไป นะคะ นี่ค่ะ อันนี้สอนวิธีปักชำง่ายๆนะคะสำหรับ โป๊ยเซียนชนิดนี้นะคะ ตั้งแต่เพาะจนถึงว่าเป็นกอใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยว่าทำยังไงให้ดอกดกเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหมือนกันเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะโป๊ยเซียนปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ ดูแลก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะคะ เพราะว่าโป๊ยเซียนเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน เนี่ย กิ่งนะคะ กิ่งคือสำคัญนะคะ ที่กุหลาบแดงตัดส่งให้ เพื่อนๆสมาชิกที่ทักเข้ามานะคะ กุหลาบแดงก็จะตัดให้แบบนี้นะคะ เนี่ย จะตัดกิ่งให้ถึงโคนตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะติดดีมากเลย เพราะว่าตรงนี้จะกิ่งจะแก่จัดนะคะ เนี่ยค่ะ ขอดกิ่วแบบนี้นะคะ จะติดดีมากๆเลย แค่ปักง่ายๆนะคะ เนี่ย แค่จิ้มลงไปแบบนี้แล้วก็วางลงไป แล้วก็กดให้แน่นๆเลยนะคะ กดให้แน่นเลย นะคะ ไม่ต้องเอาใบไม่ต้องเอาอะไรออกนะคะ แต่บางคนที่ซื้อไป ก็แล้วแต่นะคะ ความถนัดของแต่ละคนนะคะ บางคนเขาก็ดึงใบออกนะคะ แต่กุหลาบแดงไม่ดึงออกนะคะ ปล่อยให้เขาร่วงของเขาเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปดึงเดี๋ยวยางเขาออกเยอะเกินไปนะคะ กลัวนะคะ เพราะฉะนั้นเรากดไว้แบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยกดเอาไว้เลยนะคะ เนี่ยทำแบบนี้ง่ายๆนะคะ เวลาสั่งกิ่งจากกุหลาบแดงไปนะคะ ทุกคนเนี่ยปลูกอย่างนี้นะคะ เนี่ย ทำแบบนี้นี่เองเนี่ยได้แล้วนะคะสองต้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็รดน้ำตามปกตินะคะรดให้อิ่มน้ำเลยนะคะ ครั้งแรกเนี่ย เราใส่ให้เต็มที่ไปเลย ให้เขาดูดซับน้ำให้เต็มที่เลย นะคะ ครั้งแรกที่เราปักชำนะคะ เนี่ยค่ะ ปักง่ายๆแบบนี้นะคะ เนี่ย พันธุ์ตัวนี้จะไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดนะคะ เพราะว่า เพิ่งจะได้มาแล้วก็เพิ่งจะได้ขยายพันธุ์นะคะ ผสมกันแล้วก็ได้ออกมาเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะสวยมากนะคะ เวลาเขาบานดอก ขนาดกิ่งเล็กๆเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยดอกทั้งนั้นนะคะ และเวลาเขาติดออกมาก็ดอกเลยนะคะ ไม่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 รอว่าต้องให้แตกกิ่งแตกก้านเขาออกดอกมาเลยนะคะ แล้วก็กิ่งตามมาทีหลังนะคะ พันธุ์สายสายพันธุ์ตัวนี้นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เพื่อนก็ไปเอานำไปวางไว้ที่ร่มๆก่อนนะคะ อย่าให้โดนแดดจัดเกินไปนะคะนำไปวางไว้ที่ร่มๆนะคะ ใต้ต้นไม้หรือจะเป็นใต้สแลนที่มีโดนฝนบ้างโดนแดดโดนแดดบ้างนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นจะทำให้ เขาเนี่ยสังเคราะห์แสงแล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูต้นที่สำเร็จที่เป็นแตกรากแล้วทีนี้เราจะมาบำรุงกันนะคะ และนี่ค่ะเพื่อนๆสังเกตเลยว่าที่กุหลาบแดงปลูกนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเป็นหินเป็นอะไรเยอะเลยนะคะก้อนหินทั้งนั้นนะคะ ดินที่กุหลาบแดงปักเอาไว้นะคะ เนี่ย เอาจากดินนี้แหละค่ะก้อนหินเยอะมากเลยต้องเอาออกบ้างแล้วนะคะเนี่ย ก้อนหินทั้งนั้นนะคะ เป็นดินกรวดดินทรายนี่แหละค่ะ ปักง่ายนะคะ เอาง่ายๆนะคะ พอมาปลูก คือเขาก็มายามันไม่ค่อยมีนะคะ เพราะฉะนั้น เนี่ยพอเอาดินแบบนี้มาปลูกนะคะ ใบเขาก็จะเหลืองๆเห็นไหมคะเนี่ย ใบเหลืองๆแต่ก็ยังดอกก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ เริ่มเริ่มแตกยอดพอเราปักชำติดนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้นะคะพอว่าต้น โป๊ยเซียนของเพื่อนๆเริ่มมี มีรากแล้วก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาบำรุงกันนะคะ บำรุงด้วยการที่ทำแบบนี้นะคะเพื่อนเพื่อนๆนำไข่มาเลยสูตรนี้เป็นสูตรที่กุหลาบแดงใช้และได้ผลมากๆเลย นะคะนำไข่มาแล้วก็มาทำแบบนี้ค่ะ เนี่ย ไข่หนึ่งฟองนะคะ สามารถทำได้ตั้งหลายต้นนะคะ อันนี้คือคือทำได้หลายต้นเลยนะคะ แล้วก็ ตีไข่แบบนี้นะคะ บางคนนะคะเขาบอกว่าถ้ากอใหญ่ๆนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยลูกหนึ่ง <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าทำแบบนี้เราจะไม่เปลืองไงคะ เราเราจะได้ตลอดเลย จากนั้นนะคะ เราเอาน้ำใส่ไปแบบนี้นะคะ เนี่ย น้ำแบบนี้นะคะ นะคะ แต่ว่าถ้าทำใส่โป๊ยเซียนนะคะ แนะนำว่าอย่าหมักนะคะ ถ้าใส่โป๊ยเซียนไม่แนะนำให้เป็นน้ำหมักนะคะ เอาทำแบบสดๆเลยนะคะ บางสูตรนะคะ บางบางต้นอะถ้าใส่บอนสีนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆจะต้องหมักถึงบอนสีก็จะชอบ เพราะว่าก็ชอบเปรี้ยวๆดินเปรี้ยว แต่ว่าถ้ามาใส่กล้วยไม้หรือมาใส่ไม้ที่ไม่ใช่บอนสีนะคะ แนะนำว่าอย่าหมักนะคะ ทำสดๆใส่ได้เลยนะคะ บางคลิปกุหลาบแดงก็ลืมบอกนะคะ เพราะว่าการใช้แต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกัน ของเหมือนเดิม แต่ว่าการใช้งานไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนเราก็นำผงชูรสนี่แหละค่ะ ผงชูรสที่เราใช้ในครัวเรือนนะคะ เนี่ย ผงชูรสตัวนี้นะคะ กุหลาบแดงก็จะใช้สำหรับต้นไม้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผงชูรสตัวนี้เราก็ใส่ไปประมาณสัก เนี่ยค่ะ สองช้อนแบบนี้นะคะ ช้อนเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็เนี่ยตามด้วยสิ่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแร่ธาตุนะคะ ปรับสภาพดินนะคะ เหมือนเพื่อนๆอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าดินบางบางที่จะเป็นกรดเป็นด่างนะคะ แล้วทำให้บอนสีไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้ตัวนี้ใส่ลงไปด้วยนะคะ เนี่ย สักหนึ่งช้อนหนึ่งนะคะ เราใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ จะทำให้ไปปรับสภาพดินของเรานะคะ ดินที่เราปลูกนี่แหละค่ะ บางทีดินเป็นกรดทำให้ใบนี่เหลืองนะคะ ใบเหลืองไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะโรยแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยนำตัวนี้นะคะ โรยแบบนี้ก็ได้นะคะ โรยโรยแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยโรยไว้นะคะ ดินก็จะร่วนซุยขึ้นมา แล้วก็ปรับสภาพดินนะคะ แต่ต้นเล็กๆเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เนี่ย ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อน อันนี้กุหลาบแดงก็จะทำให้เพื่อนๆดูหลายอย่างนะคะ คือได้ผลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าทำแบบนี้ได้ผลได้ผลดีมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเมล็ดนะคะ เขาจะละลายไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะได้กินไปเรื่อยๆ ทีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้นะคะ ใส่ต่างหากแล้วก็นำชูรสกับไข่ รวมกันแล้วค่อยนำมารดนะคะ แล้วทีนี้พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆจะรดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยวิธีการก็คือ เราหยอด แบบนี้ก็ได้นะคะ สักสามช้อนหนึ่งนะคะ เนี่ย นะคะสามช้อนสี่ช้อนก็ได้ค่ะ ต้นเล็กๆของเรานะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ต้นเล็กๆของเราเนี่ยจะได้กินเต็มที่เลย สามช้อนนะคะ เล็กๆ อันนี้คือคือสูตรที่ ทำแล้ว เขาจะได้กินเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ พอเรารดเสร็จเขาก็เหือดแห้งไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยรดน้ำตามไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่พอว่า ให้เขาดูดซึม นะคะ แล้วค่อยๆทยอยรดนะคะทำแบบนี้ นะคะ เนี่ยทำแบบนี้ แล้วน้ำตัวนี้ก็ไม่ต้องเหลือมากไงคะเขาจะดูดซึมได้ดีได้ดีนะคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับที่กุหลาบแดงดูแลโป๊ยเซียนนะคะ อันนี้วันนี้ก็คือบอกวิธีการปลูก ของต้นเล็กๆกิ่งเล็กๆกัน แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ ต้นของเขาก็เจริญเติบโตงอกราก เราค่อยมาบำรุงแบบนี้นะคะ แล้วนะคะ พอเราทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เขาก็จะแตกกอได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ไปใส่ต้นอื่นได้นะคะ อันนี้นะคะ ไปใส่ต้นที่ต้นไหนที่ไม่ค่อยมีดอกหรือแขนงน้อย เราไปใส่ต้นนั้นได้เลยนะคะทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยว่าที่กุหลาบแดงทำน่ะ มันได้ผลยังไงจริงหรือไม่ไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เดือนหนึ่งนะคะเพื่อนๆสามารถทำได้ถึง สองถึงสาม ครั้งนะคะ สังเกตจากต้นโป๊ยเซียนของเราได้เลยนะคะว่าทำแล้วนะคะเขา แตกดอกแตกยอดดีอยู่ไหม ถ้าเขาไม่ค่อยแตกนะคะ เราก็เพิ่มเพราะว่าปุ๋ยเขาอาจจะหมดนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้คือถ่ายตอนตอนเที่ยงเลยนะคะ แสงก็จะจ้านะคะ นี่ กุหลาบแดงนั่งกลางร่มนะคะเนี่ยเพราะว่าร้อนมากนะคะ แต่ว่าช่วงร้อนๆเนี้ยนะคะ บางทีเวลาถ่ายไปข้างนอกเนี่ยสีจะซีดนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันร้อนมากแสงแดดมันจ้านะคะ เนี่ยพออยู่ในร่มเนี่ยสีจะสวยมากเลย เพราะว่า แดดมันไม่จ้าเท่าไหร่นะคะ เนี่ยผลลัพธ์นะคะเพื่อนๆจะได้เห็นเลยว่าจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้หมดเลยนะคะ เนี่ยด้านบนก็เหมือนกัน นะคะ เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แสงมันจ้าเกินนะคะ เพราะว่ากุหลาบแดงทำคลิปช่วงเที่ยงนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะถ้าอยากได้นะคะทำง่ายมากๆ แล้วไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ คือแสงแดดมันจ้าเกินนะคะ เนี่ยต้องดูตามตามนี้นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วจะสวยมากๆเลยนะคะ จะสวยมากๆนะคะ บอกได้เลย อันนั้นคือแดดจ้าเกินนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่อยู่ในร่มอ่ะสีจะสวยมากนะคะ เพราะว่า ความร้อนนะคะ เนี่ย ทุกคนจะเห็นเลยว่ากุหลาบแดงเลี้ยงเอาไว้แบบนี้นะคะ ดอกเยอะ นี่ค่ะ ดอกเยอะนะคะ แต่กิ่งนี้จะน้อยมากนะคะ เพราะว่าเขามีแต่ดอกทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ดอกเยอะเป็นพวง เหมือนที่เห็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์นะคะ บางบางต้นเนี่ยคือแบบตัดกิ่งไปเยอะนะคะ ก็เลยดอกจะน้อยนิดนึงนะคะ แต่ก็ดอกยังเป็นพวงเหมือนเดิมนะคะ ดอกจะสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่แหละค่ะ อยากได้ก็ นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีกิ่งแบ่งปันอยู่นะคะ แต่ว่ากิ่งก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาจะให้กิ่งน้อยมาก แต่ให้ดอกเยอะนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ บอกได้เลยว่า สวยมากนะคะ ใครได้ไปแล้วถือว่าเป็นบุญเลยละค่ะ ไม่ค่อยมีที่ไหนนะคะ เนี่ยค่ะ กุหลาบแดงได้มาจากเมืองตรังสมัยก่อนนะคะ ได้มาแค่ สามกิ่งนะคะ มาขยายพันธุ์กว่าจะได้แล้วก็ มาผสมโน่นผสมนี่ก็เลยกลายเป็นพันธุ์นี้ขึ้นมานะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ จะสวยมากเลย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกุหลาบแดงเอาไว้นะคะ เพราะว่ากุหลาบแดงก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆกันตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ